เปิดตัวครับ BYD SEAL 5 DM-i Super Hybrid นี่รถยนต์ซีดานตัวใหม่จาก
อืม
BYD ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ เขาชูจุดเด่นมากๆเลยคือตีตั๋วเด็กขาย แล้วก็ระบบ Plug-in Hybrid
ครับ ที่ตัวเด็ก
ติด ใช่
คือไงครับ
ตีตั๋วเด็กก็คือตัวถังใหญ่ ตัวถังใหญ่แล้วก็ขายในราคา B segment อ่ะ ความจริงมันเป็นตัวถังประมาณ
อ๋อ
C segment ถ้าเทียบตัวถังก็ พอๆกับ Civic พอๆกับ Altis แต่ราคามาชนกับ Yaris Ativ
เอออย่างนี้ดี
คือ ว่าด้วยการตีตั๋วเด็กเนี่ย ถ้าเทียบกันโดยแบบระยะ ขนาดมิติรถแล้วกัน
ครับ
ตัวเนี้ยมีความยาวถึง 4,780 มิลลิเมตร ฐานล้อ 2,718 มิลลิเมตร ยาวกว่า Civic และ Altis
โอ้โห
นี่คือตัวเลขที่ไปแบบเทียบดูกันได้เลย แล้วก็ กลยุทธ์ราคาเนี่ย วันนี้ที่เขาเปิดตัวมานะครับ ในวันเปิดตัว ราคา 769,900 บาท
อืม
อาจจะดูแรง แต่ถ้าเราไปมองพวกกลุ่มไฮบริด
ครับ
ของแบรนด์ญี่ปุ่นอย่าง Toyota หรือตัว City eHEV อ่ะ ก็จะราคาประมาณนี้ แต่มี Early Bird ขายอีก Early Bird ก็ราคาขายเพียง 699,000 บาท หรือง่ายว่า 700,000 บาทถ้วน
อืม
ตัวนี้ เป็นระบบ Plug-in Hybrid นะฮะ จริงๆแล้วตัว Seal 5 เนี่ย มันจะมีด้วยกัน 2 รุ่นย่อยนะ แต่ตัวที่เปิดตัวมาเนี่ยคือตัวพรีเมียมที่เราบอกว่าเป็น Plug-in Hybrid เขาจะมีขนาดแบต เป็นเบสแบตเตอรี่ของ BYD เอง ขนาด 18.3 กิโลวัตต์ฮาว แล้วก็เคลม มาตรฐานการวิ่งด้วย NEDC ไว้ที่ 120 กิโลเมตรต่อ 1 ชาร์จ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่น standard นะ แบตเตอรี่จะน้อยกว่าเหลือ 13.08 กิโลวัตต์ฮาวแล้วก็เคลมการวิ่งไฟฟ้าล้วนไว้ที่ 80 กิโลเมตรต่อ 1 ชาร์จ ซึ่ง เขาบอกว่าตัว standard เนี่ย จะไม่ได้เป็น plug-in hybrid
อืม
แต่ในมุมพี่นะหูแบต 13 แต่ไม่ต้องชาร์จมันจะเกิดยังไงขึ้นอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นพี่ไม่เข้าใจว่ามันจะทำให้วิ่งปกติมันจะชาร์จเต็มไหม เพราะว่า ปกติอย่างรถจีนเนี่ยไอ้รถอย่างญี่ปุ่นหรืออย่างตัว นิสสันคิก
ครับ
แบตประมาณ3กิโลวัตต์อะไรเงี้ยก็ปั่นสักพักนึงเลยนะกว่าจะเต็ม อันนี้ก็ไม่มั่นใจว่าโหระดับ13นี่มันคงแบบมีเหลือใช้อ่ะแล้วปั่นชาร์จไฟขนาดไหนนานแค่ไหนกว่าจะเต็มหรือแบบโอ้โห มีโอกาสจะเต็มไหมแต่แบตเยอะมาก ในมุมแบตเยอะๆก็ดีอย่างนึงก็คือเวลาเราจอดรถแล้วก็ใช้แอร์
อยู่บนรถได้
แบบไม่ใช่
ยาวนานเลย
ยาวนานนานกว่าถ้าเป็นรถ
ไฮบริด
ไฮบริดญี่ปุ่น30นาทีโดยประมาณ
ครับ
30 ถึง 25นาทีเดี๋ยวก็ติดละ แต่ถ้าอย่างเงี้ย13นี่ก็ เทียบกันที่ว่า4 ชั่วโมง5 <laughs> ชั่วโมงได้กว่าจะแบตจะติดอะไรอย่างเงี้ยนะ กว่าเครื่องยนต์จะติดขึ้นมาตัวนี้ ขนาดใหญ่ราคาดีพี่ว่า BYD แบบกะมาสู้ตัดแข้งตัดขาทุกแบรนด์เลยอะเพราะว่าปลายเดือนนี้จริงๆ Toyota ก็จะเปิดตัว Ativ Hybrid 1.5
ชิงมาก่อนเลย
ใช่ BYD SEAL 5 มาก่อนเลยหรือว่าแม้แต่ตัว Honda e:HEV ที่ทำตลาดอยู่ก็แบบ ต้องหันควับอะเมื่อเจอแบบ BYD Seal ที่เป็น plug-in ด้วยนะ มาขายราคาเนี้ย Seal 5 มีให้เลือกแค่3สีนะครับก็มีสี Graphite Grey สีขาว Horizon White แล้วก็สี Quantum Black เอาง่ายสีแบบพื้นๆหมดเลยอ่ะ
สีพื้นฐาน
ใช่สีเทาสีดำสีขาวห้องโดยสารก็จะมากับโทนสีดำหมดเลย
หมดเลยสามสี
ใช่ครับมีเปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ได้ดำหมด
เอาจริงๆวิจารณ์กันเรื่องของดีไซน์ตัวรถที่ว่าดีไซน์ตัวรถก็ดูดีอ่ะ
ดูภูมิฐานดูบึกดีดูอวบๆดี
ดูสวยด้วยพี่เห็นกระจังหน้าเขาแล้วอะ นึกถึงที่มันเป็นตัว คัมรี่ที่มันแบบเป็นลายตะข่ายตะข่ายแต่แบบเปลี่ยนจากลายตะข่ายเป็นลายเส้น
เป็นแนวเฉียงแนวตรงเฉย
แนวตรงใช่ก็ประมาณนี้เลยไร้กรอบพี่เห็นดีไซน์ของคัมรี่ก็ประมาณเนี้ย ตัวใหม่ๆนะ ตัวนี้จะผลิตในประเทศไทยด้วย
ผลิตไทย
โรงงาน BYD ประเทศไทยใช่อันนี้ผลิตในประเทศไทยเลยเขาบอกว่า R&D ของประเทศ R&D ของตัว BYD เองอ่ะเขาก็ปรับจูนรุ่นนี้เป็นแบบเฉพาะตลาดประเทศไทยเลยคือปรับจูนช่วงล่างให้มันแข็งขึ้นให้เหมาะกับประเทศไทยแล้วก็มีอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของการเพิ่มแอร์หลังมา
ดี
ใช่ถ้าในตัวต่างประเทศตัวที่จีนนะจะไม่มีแอร์หลังให้อันนี้จะมีระบบแอร์หลังแล้วก็ PM 2.5 ให้ด้วย ก็ดีไซน์ตามสไตล์ BYD เลยอ่ะ ตัวไฟเป็นแบบไฟ Matrix LED ไฟแบบ Daylight สวยๆด้านหลังก็เป็นแบบ Matrix LED ไฟเส้นที่สำคัญคันนี้ให้เป็น Sequential ด้วยทั้งหน้าทั้งหลังเลยไฟ
อืม
Sequential ก็คือแบบไฟไล่ระดับไฟวิ่งไล่ระดับตามเวลาเปิดไฟเลี้ยวเนาะมีแบบระบบ
ไปวิ่งไป
NFC แตะการ์ดที่มุมเสา B ตรงไอเสา A ตรงหน้าคนขับก็เปิดรถได้เหมือนกันใช่มีระบบ
สะดวกสะดวก
Follow Me Home ล้อที่เราเห็นก็เป็นล้อขนาด17นิ้ว two-tone นะเป็นสีดำปัดเงาครับ เสียดายอย่างหนึ่งอ่ะเขาใช้ยางมาให้ยางชื่อไซหลุน
อ้าวยางจีนทำไมอ่ะ
เนอะ
ผลิตไทยนี่พี่
ใช่แต่ผลิตไทยเอายางไซหลุนมาทำจริงได้แบบ เป็นพี่นะผลิตไทยแล้วก็เลือกซัพพลายเออร์ดีๆหน่อยแต่ว่าเข้าใจจะเรื่องต้นทุนด้วยมั้ง
อืม
ยางแบรนด์ไทยแต่พี่คิดว่ายางแบรนด์ไทยถ้าไปดีลดีๆอ่ะ ก็ราคาสู้ได้อยู่นะแล้วคุณภาพน่าจะแบบน่าจะไว้ใจเพราะว่า ด้วยเรื่องทุกอย่างเนี่ยเวลายางผลิตในประเทศไทยมีมอก.มีอุตสาหกรรมมีการตรวจมีอะไรรวมถึงกับการใช้ ผลิตยางอ่ะซัพพลายเออร์ของไทยอีกนอกไหมแต่ถ้าแบบยางจีนมันเขาซัพพลายเออร์ไหนมาผลิตขึ้นมาอะไรเงี้ยเราต้องมานั่งดูมาตรฐานอีกซึ่งมันก็มีข่าวอ่ะล่าสุดพี่ก็เห็นข่าวที่แบบว่าเรื่องของแบบเหมือนมอก.ปลอมไม่ได้มาตรฐานอะไรพวกเนี้ยหรือแบบบางอัน เคยขอมาตรฐานมาแล้วมันตกเกณฑ์มาตรฐานไปอ่ะ ก็มีอีกซึ่งแบบในมุมพี่ก็แบบนะ เรื่องอย่างนี้ก็ต้องไปดูกันอีกทีนึงแต่ในมุมพี่ก็เชื่อแบรนด์เชื่อใจแบรนด์ยางไทยมากกว่า คันนี้จะบอกว่า plug-in hybrid แต่ว่าเขาไม่รองรับการชาร์จ DC นะ
ใน AC
ใช่รองรับ AC ก็เป็นหัว Type 2 แหละแล้วก็รองรับไฟ AC ที่ 6.6 กิโลวัตต์โดยปกติแล้วถ้าเป็น wall charge 6.6 กิโลวัตต์ที่บ้านพี่ว่าน่าจะถึงกันทุกคนแหละเพราะมันเป็นแบบ เกือบ minimum แล้ว
ครับ
เดี๋ยวนี้ wall charge ที่บ้านพี่ว่าน่าจะเริ่มประมาณ6กิโลวัตต์จะไปถึงแบบตัวแพงๆอาจจะถึง 14-15 กิโลวัตต์ได้เลยนะในรูปแบบของไฟ AC โดยคันนี้จะมีจุดชาร์จอยู่ด้านขวานะ แล้วก็ช่องเติมน้ำมันเนี่ยอยู่ด้านซ้าย
อืม
จะมีเป็นแบบเหมือนที่เปิดน้ำมันทั้งซ้ายขวาแหละแต่ด้านขวาเป็นช่องชาร์จอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ฝากระโปรงหน้า ถือว่าดีครับให้เป็นแบบโชว์ค้ำยัน
อ๋อ ไม่ต้อง
ก็คือเปิดมาปุ๊บไม่ต้องแบบเปิดแล้วก็มันก็ค่อยๆแง้มขึ้นไปได้เลยโดยที่แบบไม่ต้องมาทับมือแล้วก็ไม่ต้องเอาเสาอะไรมาตั้งขวางค้างเอาไว้ก็ดีแต่ในมุมนึงระวังโช้คเสีย
ครับ เราไม่ต้องไปยุ่งเลย
ถ้าโช้คเสียก็จะมีค่าซ่อมมากกว่าคือถ้าแบบเป็นแบบเปิดน้ำหนักก็โอเคอ่ะดันแล้วก็จบกันไปแต่พอมีโช้คก็โอกาสมีเสียนะ
อืม
ตอนนี้ก็ต้องแลกกันเป็นสิ่งที่ต้องรู้ไว้ตัวเกียร์เนี่ยข้างในอ่ะเกียร์อิเล็กทรอนิกส์หมุนซ้ายขวาอันนี้น่าจะเหมือนกับของ
อ๋อ
ตัว Dolphin
อืมซึ่งถ้าเป็นรถญี่ปุ่นปุ่มพวกนี้เป็น command ควบคุม media นะ
เป็นก้านเป็นอะไรอย่างเงี้ยแหละในมุมนี้ บางคนก็ว่าดีมันง่ายดีแต่บางทีก็แบบมันดูที่แบบโดนรบกวนง่ายอ่ะ
อืม
เด็กๆลูกๆมาหมุนเล่นอะไรเงี้ย
อ๋อใช่
ใช่ไหมแต่เวลามันหมุนแล้วมันก็ติด safety อยู่ บางทีอาจจะถึงขั้นแค่รถหยุดพอได้ไม่เป็นปัญหามากเขาก็มี safety ไว้แต่ว่าในมุมพี่อ่ะพอเป็นคันเกียร์เป็นอะไรอ่ะมันรู้สึกง่ายกว่าเห็นง่ายกว่าแล้วก็ทำให้เราแบบเด็กๆเข้าใจมากกว่าเราก็เป็นหมุนหมุนหมดหมุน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 ปุ่มเปิด
อืม
volume อ่ะ
ใช่
หมุน command นะเป็นมาด้าตรงนี้เป็นหมุน command นะ
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเกียร์คันนี้ก็มีให้เลือกขับทั้ง EV ขับทั้งไฮบริดแล้วแต่ให้ logic รถจัดการเลย แล้วก็ตัวรถใหญ่ดีอ่ะพอข้างนอกอย่างที่บอกว่าใหญ่ข้างในก็ใหญ่มาก ดีไซน์ เขาบอกว่าดีไซน์ข้างในห้องโดยสารก็เป็น double layer ก็จะเห็นว่ามีความเป็นชั้นๆสองชั้น double layer ทั้งบนทั้งล่างก็สวยดีโอเค
หน้าจอใหญ่มาก
หน้าจอเนี่ยขนาด 12.8 นิ้วแล้วก็ตามสไตล์ของ
BYD
BYD จะเป็นจอแนวตั้งหรือจอแนวนอนก็กด
ปรับหมุนได้
ใช่ rotate กันได้ rotate ได้เรื่องการโหมดการขับอย่างที่บอกว่ามี EV มี
ครับ
Hybrid แล้วก็จะสามารถปรับ feeling การขับได้อีกนะเป็น Sport Eco Normal
อืม
ก็จะมีเรื่องของการทด กำลังที่พวงมาลัยด้วย แล้วก็อัตราเร่งนิดหน่อยครับที่แบบมันตอบสนอง คันนี้อย่างที่บอกเขาเปิดพรีเมียมอ่ะเพราะฉะนั้นออปชั่นพรีเมียมเท่าไหร่ก็เท่านี้เลยอย่างที่เราบอกนะข้างหน้าก็มี wireless charge ให้15 วัตต์ มีช่องชาร์จ Type C Type A อย่างละ1จุด แล้วก็มีช่องด้านหลังเป็นช่องจ่ายไฟ2โวลต์ ช่องจุดบุหรี่นั่นแหละไปทำอะไรก็ได้ครับ เบาะด้านหลังก็พับได้60-40พับลงมาให้แบบของยาวๆทะลุมาจากที่เก็บของได้อีก
อ๋อ
โดยตามตัวเลขก็คือที่เก็บของประมาณ450ลิตรละ ที่สำคัญตัวนี้เขาบอกว่าให้ระบบ One Touch Auto คือกระจกออโต้อ่ะ4บานเลยนะแล้วก็ป้องกันแบบป้องกันมี
สี่เลยเหรอ
protection jam นะป้องกันการหนีบด้วยก็ถือว่าให้ออปชั่น อัดจัดเต็มตามสไตล์รถจีน
เต็มจริง
เต็มจริงเต็มจริงจะบอกว่าเรื่องของตัวระบบขับเคลื่อนPlug-in Hybrid ตัวนี้เครื่องยนต์นะก็จะเป็นเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินชื่อเซี่ยวหยุน 1.5 ลิตรเป็นระบบ Atkinson Cycle ซึ่ง Atkinson Cycle เนี่ยก็จะถูกใช้ในทั้ง Toyota Honda การขับเคลื่อนเป็นหลักจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะเพราะฉะนั้นเครื่องยนต์เนี่ยก็จะมีแรงแค่ประมาณ 98 แรงม้าแรงบิด 122 นิวตันเมตรมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยกำลังถึง 197 แรงม้านะแล้วก็แรงบิด 300 นิวตันเมตรก็ยังมี generator ขนาดใหญ่ไว้ปั่นไฟด้วยอารมณ์เหมือน Camry ตัวใหม่เลยที่บอกว่ามี generator แยกมาต่างหาก
อืม
ซึ่ง generator ตัวนี้ก็จะทำแบบใช้น้ำมันอ่ะใช้ระบบน้ำมันใช้น้ำมันในการปั่นไฟใช่ก็ทำงานตลอดคอยช่วยชาร์จแบตตลอดครับมันทำให้ตัวเนี้ยถ้ามี
กินน้ำมัน
generator แบบเนี้ยในตัวที่อย่างที่บอกว่าตัว standard ที่ไม่ใช่เป็น plug-in hybrid อ่ะ
ครับ
อาจจะทำให้แบบมีแบตใช้แบตได้เยอะหน่อยเพราะว่าก็มีคนคอยชาร์จตลอดแต่ก็จะกินไฟนิดนึงกินน้ำมันนิดนึงโดย2ตัวเนี้ยเมื่อทำงานร่วมกันนะเขาบอกว่ากำลังให้ประมาณ220แรงม้าแรงบิด300นิวตันเมตรตามเกือบจะตามเท่ากับ ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเลยเพราะว่าวิ่งเป็นหลักเคมาตราเร่ง0ถึง100ไว้ที่ 7.5 วินาที
สบาย
เหลือเฟือเหลือใช้ 7.5 วิตัวรถก็วิ่งได้ทั้งแบบ EV แบบไฮบริดหรือแบบซีรีส์ที่เป็นแบบใช้ตัวไฟฟ้าปั่นเป็นหลักเลยแล้วก็ให้มอเตอร์วิ่งเป็นหลัก
อืม
นี่คือซีรีส์ parallel ก็คือแบบการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์แต่โดยรวมนะแล้วก็จะแบบอีกโหมดนึงก็คือแบบให้เป็น Engine Direct Drive เลยคือแบบเอาเครื่องยนต์วิ่งอย่างเดียวอะแต่โดยรวมพี่ว่าใช้ logic แบบอัจฉริยะมันอะให้มัน auto ไปเลยเพราะว่าเราจะไปคิดว่าจะเอาไฮบริดไหมเอาซีรีส์ไว้พี่ก็ขับไปเถอะ
อืม
เนาะยกเว้นเราจะเลือก จะใช้ EV ล้วนหรือว่าเราใช้ที่แบบ ให้มันมีการชาร์จไฟไว้หน่อยเพื่อจะแบบวิ่งแบบไฟฟ้าก็ได้อย่างเงี้ยเลือกแค่นี้ก็พออย่างอื่นก็ปล่อยเขาคิดเองตัวนี้อัตราการเคลมนะประหยัดน้ำมันถ้าเป็นระบบไฮบริดทั่วไปเขาบอกว่าเคลมมาที่ 26.32 กิโลเมตรต่อลิตรแต่ก่อนที่เปิดตัวเขามีการให้แบบสื่อไป
ครับ
test กันอ่ะหลายๆคนวิ่งแล้วก็ได้ประมาณ 20 ถึง 23 กิโลเมตรต่อลิตร
อืม
เท่ากับตัว ใกล้ๆกับตัวยาริสครอสเลยอ่ะ
ไม่น่าเกลียด
เท่ากับตัวระบบ ไฮบริดธรรมดาของตัวโตโยต้าแล้วก็วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนที่เคลมไว้120วิ่งจริงได้สัก70ช่วงล่างก็บอกว่าคันนี้ด้านหน้าก็เป็น MacPherson Strut แล้วก็ด้านหลังเป็นคานบิด torsion beam เรื่องความปลอดภัย
เทียบเลย
เพียบตัวตามสไตล์รถจีน
ครับ
คันนี้มีถุงลมคู่หน้ามีด้านข้างมีด้านหลังรวมหมด6ตำแหน่งครับมี ADAS มีระบบ Adaptive Cruise แล้วก็ ICC คอยตามหน้าคอยเว้นระยะห่างคอยตามเลยมีเบรกอัตโนมัติมีอะไรทุกอย่างครบครับที่สำคัญก็มีเรื่องของ วัดแรงดันลมยางให้อันนี้พี่ว่าดีจำเป็นดีแบบเราจะยางแตกยางอ่อนและควรรู้
อืม แสดงผลหน้าจอให้เรา
ใช่ใช่อันนี้ดีพี่ชอบ คือออปชันเนี้ยต่อไปควรเป็นออปชันมาตรฐานของรถทุกคันได้เลยนะในมุมพี่กล้อง Around View มีให้ด้านหลังก็มีเรื่องของเบาะ ISOFIX ให้2ตำแหน่ง
คาซีท
car seat ที่สำคัญตัวเนี้ยมีแบตเตอรี่ 12 โวลต์ที่เป็น LFP ให้ด้วยโดยปกติแล้วถ้าเราไปมองเราได้ตาม research หน่อยนะ BYD เนี่ยหรือรถยนต์ไฟฟ้าชอบมีปัญหาเรื่องแบต 12 โวลต์แบต 12 โวลต์ดับมั่งเสียมั่งไฟอ่อนมั่งอะไรไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขาเลยแบบ 52 โวลต์ LFP มาเลยนะเคลมอายุการใช้งานนะ6 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรเยอะเลยแต่ต้องบอกว่าแบต LFP ที่เป็น 12 โวลต์อะถ้าเป็น LFP อย่างเงี้ยนะแพงคือเราปกติใช้ 12 โวลต์แบบพวก100 แอมป์อะไรอย่างเงี้ยนะก็ 6,000 7,000 แล้วนะโดยข้างในแบบยังมีการเติมน้ำกรดอยู่นะกรดตะกั่วแบบต่อให้มันเป็นซีลแบบว่าไม่ต้องเติมน้ำกลั่นกึ่งแห้งที่เราว่าใช้กันนะแต่ความ LFP จะแพงก็ถ้าระยะเคลมได้เท่านี้ใช้ได้ถึง6 ปีจริงๆ10,000 กว่าบาทพี่ว่าก็โอเค
อืม
กลัวจะไม่ถึงมากกว่า
ยันสีเป็นหมื่นเลยนะ
เนาะเป็นหมื่นถ้าเป็น LFP ก็ประมาณนี้แล้วกันหลักๆพี่คิดว่าวันนี้ BYD เปิดตัวมาเตรียมไฟแหละเหนื่อย
เร็วๆนี้ชนใครครับเอทีฟกันก่อนเลยปะ
ใช่ก็จะเป็น
ตรงๆเลย
ใช่ Toyota Yaris Ativ
ครับ
Hybrid 1.5 ที่เราเคยคุยกันนะก็จะเปิดตัวที่คิดว่าเขาก็มาสกัดไว้ก่อนอ่ะมาเป็นคู่แข่งโดยตรงถ้าตัว Ativ ก็อาจจะเล็กกว่าตัว Seal 5ต้องยอมรับแต่ว่าถามว่ามันเล็กมากไหมไม่เยอะหรอกเพราะวันนี้เอาจริงเราไปดู
นิดนิดเดียวไหม
Ativ อ่ะก็เหมือนตีตั๋วเด็กนิดนึงแล้วอ่ะ
เออใช่
เนาะ ตัวถังโป่งขึ้นใหญ่ขึ้นดูแบบเหมือนซีซีดานแล้วอ่ะเผื่อไปเทียบกับ Altis ขี่กันนิดเดียวอ่ะใช่ไหมแล้วก็ได้ความเสถียรแบบโตโยต้างานแบบโตโยต้าสุดท้ายก็พี่คิวซีลยังไงก็ออปชั่นแน่นกว่าแน่นอน
แน่นอน
ในราคา 700,000 หูแบบนี่แต่เรื่องของความทนทานก็ว่าอีกทีนึงนะเพราะว่าถ้าเราไป research จริงๆแบบ BYD ไม่ใช่ไม่มีปัญหานะเรื่องอะไรรอช้าก็ยังมีเรื่องของความ sensitive ของงานบางคันตัว Seal 6จอดรถที่บนทางที่เป็นแบบลาดเอียงหน่อยมีเสียงกุ๊กกุ๊กกักกักก็บอกว่าไอตัวช่วงล่างหลุดหลวม
อืม
ยางขาดง่ายหรือบางคนก็แบบอุบัติเหตุแบบเบียดเสานิดหน่อยอ่ะคอม้าบิดคอม้าเสียรูปเพราะว่าบอกเป็นคอม้าอลูมิเนียม
อืม อ๋อ บอบบาง
บอบบางลงแต่ว่าถามว่ามันมีข้อดีคือน้ำหนักเบาเงียบอะไรก็แล้วแต่นะที่เขาทำมาแต่พอเรื่องของความทนทานมันดูแบบน้อยลงอ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่แบบต้องหาจุดสมดุลเนาะบางทีรถมากเกินไปหรือแบบใช้วัสดุที่มันดูใหม่แต่มันดูบอบบางอ่ะคนไทยยังแบบรับได้ไหมอันนี้ก็อีกเรื่องนึง
แต่คนไทยก็โอเคแหละเพราะเห็นว่าเป็น BYD นั่นแหละว่าส่วนหนึ่ง
ถ้าซ่อมดีอะไรดีจบแต่วันนี้มันจะมีแบบ feedback มาเยอะมากเลยเรื่องของการซ่อมที่ช้าอะไรที่ช้าอยู่นะอันนี้ก็รอดูกันแล้วยิ่งคันนี้ถ้าบอกว่าเป็นสเปคไทยผลิตในโรงงานประเทศไทยก็รอดูว่าอะไรจะเยอะไหมซึ่งต้องรอหลังเปิดตัวนี่เปิดตัวแล้วล่ะกว่าจะส่งมอบรถอีก
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็ถ้าใครไม่ชอบ plug-in ไปรอไฮบริด
อ่า
ปลายปีมันก็ต้นปีหน้าอ่ะประมาณนี้สำหรับตัว Seal 5
ครับ